ขณะเดียวกัน ไอ้ที่ราคาตกแล้วเป็นปัญหาตอนนี้ก็คือเรื่อง ปาล์มน้ำมันครับท่านผู้ชมฮะอย่างที่บอกต้องนำเสนอข่าวสารเกษตรกร
ค่ะ
ภาคของรายได้เมื่อสักครู่คือภาครายจ่ายถูกไหม
ค่ะ
ภาครายได้ ลานเทรับซื้อปาล์มน้ำมันที่กระบี่หลายพื้นที่ยังคงหยุดรับซื้อปาล์มน้ำมัน คือถึงขนาดหยุดรับซื้อและชาวบ้านเดือดร้อนไม่รู้จะไปขายที่ไหน ก่อนหน้าคือราคาตกถัดมาก็คือมันลักษณะว่ากดราคาล่าสุดปิดลานรับซื้อเลยนี่เดือดร้อนเลยนะ
ก็เลยเป็นภาพรถบรรทุกปาล์มน้ำมันจำนวนมากอย่างนี้ค่ะมาจอดรอคิวนะคะซึ่งยังไม่รู้ว่าจะเปิดเมื่อไหร่ล่าสุดเนี่ยเห็นว่าบางพื้นที่เนี่ยเปิดรับแต่ก็รับอยู่ที่กิโลละแค่ 3.50 บาท ก่อนหน้านี้เขาขายกันกิโลละ5 บาทนะคะโรงสกัดอ้างว่าปริมาณปาล์มน้ำมันมีจำนวนมากทำให้สกัดน้ำมันปาล์มไม่ทันราคามันก็เลยตกค่ะ
โอ้ยนี่เรื่องใหญ่นะครับ คือนี่คืออาชีพหลักของคนทางใต้ไม่น้อยเลยน้องไว้
ค่ะ
เดี๋ยวเราต้องตามกันดูนะเรียกร้องกระทรวงพาณิชย์ใช่ไหม
ค่ะ
เนื่องจากเรื่องกดราคานี่ก็มีอยู่
ใช่คือกำลังมองกันว่ามันเป็นเรื่องของการบิดเบือนกลไกตลาดกดราคาเอาเปรียบเกษตรกรหรือไม่นะคะ
ท่านผู้ชม